เจ๋นเจ๋นมารอกันแล้วเหรอโอ้ยมารอแต่เช้าเลยเออมารอแต่เช้าเลย <laughs> มารอหลวงปู่เฝ้ารอตรงนี้เลย มารอแล้วก็มา สำรวจอะไรลูก สำรวจอะไร สำรวจถนนหนทางเหรอความปลอดภัยให้หลวงปู่เหรอ โอ้ยนกเอี้ยงเยอะแยะเลยลูก นกเอี้ยงมา ตื่นเช้ามาเจ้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 า อืม เจ๋นเจ๋น เจ๋นเจ๋นมารับหลวงปู่แล้วก็เดินนำหน้าไปนู่นนะ เหมือนทุกวันเขา วันนี้มีหมอกลง หมอกลง นกเอี้ยงนอนต้นไม้นอนบน ต้นไม้ใหญ่นู่น นกเอี้ยงกับนกเล็กๆนกอะไรไม่รู้นกเล็กๆ อืมโอ้เจ๋นเจ๋นไล่นกนะ นกเรามากินแมลง เจ๋นเจ๋นเจ๋นนี่ ไล่นกเลย รถจะชนวิ่งมาไล่นกบนถนนนะ นกเอี้ยงนอนบนต้นไม้นะ โอ้ เยอะเลย วันนี้ก็เวลาเดิมแล้วนะหกโมงกว่า หกโมงกว่าแต่ฟ้ายังอยู่มืดมืดอยู่ เนื่องจากมีหมอก มีหมอกลงปกคลุมบนท้องฟ้า ทำให้บรรยากาศดูมืด เจนจันวิ่งไปก่อนแล้วถึงตลาดนู้นแล้ว หลวงปู่ยังไม่ถึงเลย บรรยากาศตลาดเงียบแต่เสียงนกเยอะ รถโดยสารออกแล้ว รถโดยสารสองแถววิ่งแจ้ห่มลำปาง จะออกเที่ยวแรกหกโมงเช้า เจนเจนเป็นไงมารับแล้วลองรถนะข้ามถนนไปแล้ว เจนเจนไล่กัดนก นกลงมากินอาหารบนถนน กินแมลงตอมไฟตกลงมาถนน เจนเจนไล่กัดนก ตลาดก็เงียบเหมือนเดิม ตอนนี้จะขอยุติคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านที่ได้ติดตามชมคลิปหลวงปู่ ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทุกกันทุกท่านทุกคนเถิดเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปจะได้มีสุขสาธุ เจนจันเรากินข้าวที่บ้านนู้นไม่มานี่ละตรงนี้ไม่ให้กินตรงนี้เดี๋ยวรถจะชนเลย ไล่กัดกันไม่ดีเนาะ <laughs> เจนจันสวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูก บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ข้าว พรุ่งนี้เจอกันใหม่ข้าวบอกเลย บอกดิบอกดิเร็ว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